ภาพยนตร์บาร์บี้ส่วนใหญ่มักจะทำเป็นเทพนิยาย เวทมนต์คาถาใช่ไหมครับ และที่สำคัญก็จะมีพวกบรรดาตัวละครผู้ใช้เวทมนต์ต่างๆ ในคลิปนี้จะมาทำการจัดอันดับตัวละครในบรรดาภาพยนตร์บาร์บี้ที่เป็นตัวละครที่มีพลังวิเศษในตัวของพวกเขาเอง ซึ่งก็จะเป็นตัวละครที่มีพลังวิเศษโดยไม่ได้มาจากอาวุธหรือไม้คทาใดๆนะครับ มาดูกันว่าตัวละครไหนจากภาพยนตร์บาร์บี้บ้างที่ทรงพลังมากที่สุด อันดับที่ สิบห้า เจ้าหญิงลูมิน่า จาก Barbie The Pearl Princess เธอเป็นเจ้าหญิงเงือกที่มีพลังในการสามารถควบคุมหรือสั่งไข่มุกได้ เพราะเธอเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แห่งไข่มุก เธอได้ถูกนางเงือกชื่อซิล่าลักพาตัวไปตอนเธอจะเป็นเด็กเพื่อปกป้องเธอจากเงือกที่หวังจะฆ่าเธอ ทำให้ลูมิน่าเติบโตขึ้นโดยคิดว่าเซล่าคือป้าของเธอ เธอถูกเลี้ยงดูมานอกอาณาจักรซีกันเดีย ทำให้เธอปรารถนาที่จะเดินทางสำรวจในอาณาจักรที่เธอไม่เคยคิดว่าแท้จริงแล้วมันคืออาณาจักรของเธอเอง พลังในการควบคุมไข่มุกของลูมิน่านอกจากจะควบคุมไข่มุกให้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เธอกำหนดได้แล้ว เธอยังสามารถใช้มันเปลี่ยนเป็นทรงผมตกแต่งทรงผมต่างๆ ที่เธอต้องการจะให้เป็นอย่างอิสระอีกด้วย ไม่ว่าไข่มุกนั้นจะอยู่ที่ไหนหรือเป็นของใคร ลูมิน่าก็สามารถควบคุมไข่มุกได้ทั้งหมดเลย อันดับที่ สิบสี่ เจ้าหญิงคาร่า จาก Barbie in the Princess Power
มีพลังวิเศษเหรอฮะพวกเธอกำลังคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมอะทดลองค่ะ ว้าว
คาร่าเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรเวนเดอร์เมีย เธอเป็นเจ้าหญิงที่ถูกครอบครัวควบคุมความเป็นอิสระในการปกครองอาณาจักร ทำให้เธอไม่สามารถปกครองอาณาจักรในแบบที่เธอต้องการจะปกครองได้ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอถูกผีเสื้อเปื้อนสารเคมีมาจุ๊บเธอเข้า ทำให้เธอได้ค้นพบว่าตัวเธอมีพลังเหนือมนุษย์ ในตอนนั้นเอง เธอตัดสินใจจะใช้พลังเหนือมนุษย์นี้ปกป้องอาณาจักรของเธอจากอาชญากร และในเวลาต่อมา เธอก็ได้ใช้มันปราบตัวร้ายที่วางแผนจะทำลายครอบครัวเธอ พลังเหนือมนุษย์ของคาร่าทำให้คาร่าสามารถบินได้ และสามารถบินได้ด้วยความว่องไวที่เหนือมนุษย์ เธอสามารถยกวัตถุหนักๆได้อย่างง่ายดายเพียงมือเปล่า เธอสามารถสร้างระเบิดลูกบอลประกายจากมือของเธอ เพื่อใช้มันทำลายวัตถุบางอย่าง หรือล้มคู่ต่อสู้ด้วยการขว้างพลังนี้ไปยังเป้าหมาย
ฮะ สมน้ำหน้า
อันดับที่ สิบสาม Fairies หรือว่าแก๊งนางฟ้าจาก Barbie A Fashion Fairy Tale
พวกเธอเป็นนางฟ้าเหรอ
นางฟ้ามีปีกด้วยดี เราไม่มีปีก เราคือแก๊งนางฟ้า เรามีความเก๋ ความเก๋ที่แบ่งปันได้
Fairy เป็นภูตวิเศษ สาม ตัวที่จะถูกเรียกออกมาผ่านตู้เสื้อผ้าวิเศษหรือตู้ Glitter Riser โดยพวกเธอมีความสามารถในการเนรมิตความแวววาวให้แก่เสื้อผ้าที่พวกเธอได้รับแรงบันดาลใจ พวกเธอสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ไร้เสน่ห์ให้กลายเป็นชุดที่น่าดึงดูดได้ด้วยพลังวิเศษของพวกเธอ เธอได้ใช้พลังของเธอกอบกู้ร้านเสื้อผ้าของคุณป้าบาร์บี้ โดยคอยตกแต่งชุดที่ถูกออกแบบจากร้านนี้ ซึ่งกลุ่ม Fairy ก็จะประกอบด้วย ชิมเมอร์ เป็น fairy สีม่วง ช่างฝัน มองโลกในแง่ดี มีพลังในการเพิ่มความสดใสให้แก่เสื้อผ้า ชาย เป็นหัวหน้าของเหล่า fairy เป็น fairy สีชมพู มีพลังในการสร้างความแวววาวให้แก่เสื้อผ้า กลิมเมอร์ เป็น fairy สีแดง เธอยังเป็นสมาชิกที่ยังต้องการฝึกฝนฝีมือ แต่เมื่อเธอสามารถพิสูจน์ความสามารถที่แท้จริงของเธอได้แล้ว พลังของเธอก็คือการเปลี่ยนดีไซน์เสื้อผ้าให้มีความสวยงามและเปล่งประกายขึ้น
เธอไม่ใช่ทำได้แค่ปรับปรุงชุด แต่เธอแปลงชุดได้เลยล่ะ เพื่อนรักของฉัน เธอค้นพบพรสวรรค์ที่แท้จริงแล้ว
จริงเหรอ
อ๋อ สำเร็จ
อันดับที่ สิบสอง Destiny จาก Barbie in the Mermaid Tale
เอาละ เดียนนี่เดียนราฉันนึกถึงเลขที่อยู่ระหว่างหนึ่งกับหนึ่งล้านน่ะ
สี่แสนสองร้อยยี่สิบ
ไม่จริงอ่ะเธอทายถูกอีกแล้ว
เป็นกลุ่มเงือกสไตลิสต์ที่เป็นเจ้าของซาลอนทำผมในอาณาจักรโอเชียนา ในขณะเดียวกันพวกเธอก็ยังมีพลังวิเศษในการมองเห็นสิ่งต่างๆ และสามารถพยากรณ์อนาคตได้ ซึ่งสมาชิกของ Destiny จะประกอบด้วย ดรีน เดรนดรา เดนนี่ โดยพลังพยากรณ์ของพวกเธอจะเกิดขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้โดยที่พวกเธอไม่รู้ตัว พวกเธอได้ใช้พลังในการบอกเอริสว่าลูกสาวของราชินีกำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์ และพวกเธอยังคอยช่วยเหลือให้มาริอารู้วิธีในการพิสูจน์ตัวตนต่ออาณาจักรว่ามาริอาคือทายาทที่แท้จริงของอาณาจักรโอเชียนา
ถ้าฉันได้ของพวกนี้มาและเอาชนะอีลิส ฉันจะได้เป็นอย่างเดิมไหม
เจ้าจะได้สิ่งที่ตามหา
เดี๋ยว แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเรื่องจริงนะ
ก็ไม่รู้สิ วันนี้เราคุยได้เท่านั้น แต่ว่าเรากำลังลดราคา conditioner เกล็ดนะ
อันดับที่ สิบเอ็ด Snow Queen จาก Barbie in the Pink Shoes
เอารองเท้าสีชมพูมาจากไหน
เอ่อ มาจากคลอดเดอะคลอปเบอร์
นั่นไม่ใช่คำตอบที่ฉันอยากจะได้นะ ตามหาเธอ
เธอเป็นผู้ปกครองโลกบัลเล่ที่คริสตินได้ทะลุผ่านเวทมนต์ของรองเท้าบัลเล่วิเศษไป สโนว์ควีนเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนในโลกบัลเล่และเมื่อการมาของคริสตินทำให้การควบคุมของเธอเสียสมดุล เธอจึงต้องการค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นในทันที ซึ่งสิ่งที่เธอทำก็คือการใช้พลังแช่แข็งของเธอ แช่แข็งใครก็ตามที่คิดนอกกรอบความควบคุมของเธอ เธอยังมีพลังในการสามารถควบคุมให้เหยื่อของเธอเต้นบัลเล่ในแบบที่เธอควบคุมได้อีกด้วย Snow Queen ได้ควบคุมฮาร์ลีย์บังคับให้เธอเต้นตามคำสั่งของ Snow Queen และคริสตินก็ขอให้เธอหยุดจนกระทั่ง Snow Queen ก็มาควบคุมคริสตินแทน และเมื่อคริสตินพยายามจะฝืนตัวเองออกจากการควบคุมท่าเต้นบัลเล่ของ Snow Queen Snow Queen ก็เสียการควบคุมและเธอก็ถูกทำลายไปในที่สุด อันดับที่ สิบ ราชินีมาราเบลล่าจาก Barbie Mariposa และ Barbie Mariposa and the Fairy Princess
จนวันหนึ่ง มีนางฟ้าที่มีเวทมนต์ชื่อมาราเบลล่าตกแต่งต้นไม้ด้วยดอกไม้เรืองแสง ซึ่งแสงจะไม่มีวันดับตราบใดที่นางยังมีชีวิต
เธอเป็นราชินีผู้ปกครองอาณาจักรฟัตเตอร์ฟิลด์ อาณาจักรของนางฟ้าผีเสื้อที่ก่อนหน้านี้ถูกห้อมล้อมไปด้วยปีศาจร้ายชื่อสกีไซที่มักจะจับนางฟ้าผีเสื้อกิน เธอจึงใช้พลังของเธอในการตกแต่งแสงลงบนดอกไม้ ทำให้ทั้งเกาะอาณาจักรฟัตเตอร์ฟิลด์กลายเป็นเกาะที่เต็มไปด้วยแสงสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน โดยแสงของอาณาจักรนั้นจะยังคงอยู่เมื่อเธอยังแข็งแรงดี แต่ถ้าหากว่าเธอป่วย แสงก็จะหายไป เพราะมีเหตุการณ์ที่เผยให้เห็นว่าทันทีที่ราชินีป่วยเพราะโดนวางยาพิษ พลังแสงของเมืองที่ตกแต่งบนดอกไม้ ก็จะค่อยๆหายไปพร้อมกับพลังชีวิตของเธอ แต่โชคดีที่นางฟ้าผีเสื้อเมริโพซาได้เข้ามาช่วยมอบยาถอนพิษให้ราชินีดม จนราชินีสามารถกลับมาแข็งแรงพร้อมแสงของเธอได้อีกครั้ง
ราชินีมาราเบลล่า
เออ
เห็นนะ สิ่งสุดท้ายที่ข้าจำได้ เจ้า
เจ้า องค์ราชินีข้าข้าข้าอธิบายได้
อันดับที่ เก้า ราชินีคาลิซาจาก Barbie in the Mermaid Tale ภาค หนึ่ง และก็ภาค สอง
อีริส
สวัสดี น้องข้า วันนี้ข้าคุยกับเดสตินีมานางน่ารักมากนางบอกข่าวดีข้าด้วย เจ้ารู้ไหม
คาลิซาเป็นราชินีแห่งอาณาจักรใต้น้ำของโอเชียนา เธอและเอริสพี่สาวของเธอไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เอริสอิจฉาเธอเพราะคาลิซาได้รับหน้าที่ปกครองอาณาจักร และมีพลังในการสามารถสร้างเมริเลีย ซึ่งนี่เป็นพลังที่จะมอบชีวิตให้แก่สิ่งมีชีวิตต่างๆในท้องทะเล ถ้าสิ่งมีชีวิตในทะเลขาดการได้รับพลังเมริเลีย หรือพลังนั้นถูกสร้างด้วยอารมณ์ที่เป็นพิษ สภาพแวดล้อมของท้องทะเลก็จะเป็นพิษด้วย ซึ่งคาลิซาได้รับพลังนี้ตอนที่เธอยังเป็นเด็กผ่านการเข้าร่วมพิธีกรรมการเปลี่ยนกระแสน้ำทำให้เธอได้รับพลังในการสร้างเมริเลีย แต่ต่อมาเธอถูกเอริสจับตัวไป เธอถูกขังในคุกเป็นเวลา สิบห้า ปี และถูกบังคับให้สร้างเมริเลียเพื่อให้เอริสเอาไปแอบอ้างต่อประชาชน แต่เธอสร้างด้วยอารมณ์ที่ไร้ความสุข ดังนั้นเมริเลียจึงไม่ค่อยแข็งแรงนัก และเป็นพิษต่อท้องทะเล เมื่อลูกสาวของเธออายุได้ สิบหก ปี เธอก็ได้มาสู่ท้องทะเล แล้วก็ได้ช่วยโอเชียนาและแม่ของเธอไว้ ทำให้คาลิซาได้ปกครองอาณาจักรอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าเลือกเองนะ โอ้มาริเลียที่เจ้าสร้างน่ะมันแย่มาก เจ้าทำให้โอเชียนาเป็นพิษ
ไม่อีริสท่านนั่นแหละ มาริเลียของข้าเป็นไปตามอารมณ์ ท่านต้องปล่อยข้าไปมันถึงจะดีขึ้น
อันดับที่ แปด ลาเวนา จาก Barbie Fairytopia ทั้ง สาม ภาค เธอเป็นนางฟ้าผู้ชั่วร้ายแห่งอาณาจักร Fairytopia เธอเป็นพี่สาวฝาแฝดของเอนชานเทรส แต่มีความอิจฉาริษยาที่น้องสาวได้ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครอง เธอเคยพยายามจะยึดครอง Fairytopia ด้วยการวางยาพิษทั่วทั้งอาณาจักร เพื่อทำให้นางฟ้าทุกตัวที่มีปีกไม่สามารถบินได้ และเมื่อนางฟ้าไม่สามารถบินได้นางฟ้าเหล่านั้นก็จะต้องมาอ้อนวอนขอร้องเธอเพื่อยาถอนพิษ แต่สุดท้ายแผนของเธอก็ถูกขวางโดยนางฟ้าไร้ปีกชื่อเอลีนา เมื่อเธอได้กลายร่างเป็นคางคก เธอได้หลอกล่อให้เอลีนาร่ายคาถาคืนร่างให้เธอ และวางแผนจะทำลายดอกไม้สำคัญของอาณาจักรอย่างดอกไม้แห่งวัดสัน เธอได้ใช้พลังปลอมตัวเป็นนางฟ้าฝึกหัดตัวอื่นๆ ซึ่งเมื่อเธอปลอมตัวเป็นใคร เธอก็จะได้พลังของนางฟ้าตัวนั้นไปด้วยเธอได้ใช้พลังของเธอทำลายดอกไม้จนดอกไม้เกือบจะถูกทำลายไป และพลังของลาเวน่ายังสามารถใช้โจมตีนางฟ้าตัวอื่นได้อีกด้วย แต่สุดท้ายด้วยพลังของเหล่านางฟ้าฝึกหัดมารวมกัน จึงทำให้เธอถูกกำจัดไปในที่สุด
โอ้ไม่ ข้าเกลียดสายรุ้ง
อันดับที่ เจ็ด Enchantress จาก Barbie Fairytopia ทั้ง สาม ภาค เธอเป็นผู้ปกครองของดินแดนนางฟ้า Fairytopia ทั้ง เจ็ด แคว้น เธอเป็นนางฟ้าที่แข็งแกร่งสง่างามและใจดีห่วงใยผู้คนของเธออย่างสุดซึ้ง เธอเป็นหนึ่งในนางฟ้าที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรของเธอ เธอมีพลังตามมาตรฐานและความสามารถทั้งหมดของนางฟ้า อย่างไรก็ตาม พลังของเธอก็ยังเหนือกว่าพวกสิ่งมีชีวิตทั่วไปในอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าพิกซี่หรือว่านางไม้ เธอมีพลังมากพอที่จะสอนเที่ยวบินแห่งวัดสันให้กับเหล่าเทพฝึกหัดทั้งเจ็ดในเวลาอันสั้นอย่างเชี่ยวชาญ และเธอยังมอบสร้อยคอให้เหล่าเทพพิทักษ์ซึ่งเป็นสร้อยคอที่สถิตพลังของเทพพิทักษ์ทั้งเจ็ดและเธอก็ยังมีพลังมากพอที่จะเผชิญหน้ากับเลโวนาพี่สาวผู้ชั่วร้ายของเธอ
ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รู้จักทุกคน ข้าขอขอบใจ และแฟรี่โทเปียก็เช่นกัน
อันดับที่ หก อควาเรียจาก Barbie Mermaid Power
แต่พลังที่จะเป็นของเราคือพลังเดียวที่อยู่กับเรา
เว้นแต่เธอจะเป็น Power Keeper คิดว่าตัวเองเหรออควาเรีย
ก็ไม่แน่ ดูสิ ตอนนี้ฉันได้พลังน้ำมาแล้ว
อควาเรียเธอเป็นนางเงือกกำพร้าที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรใต้น้ำของแปซิฟิกา เธอเป็นนางเงือกที่ไม่มีครีบหางโดยกำเนิด เธอใช้ครีบเทียมที่พ่อเธอสร้างขึ้นให้เพื่อเธอก่อนที่พ่อเธอจะเสียชีวิตไป ซึ่งต่อมาก็ได้เผยว่าอควาเรียเธอเป็น Power Keeper คนล่าสุดของแปซิฟิกา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ทรงพลังที่สุดในบรรดานางเงือกที่มีความสามารถในการใช้พลังธาตุทั้งสี่ได้ เพราะเธอจะสามารถควบคุมธาตุทั้งหมดได้ครบทั้งสี่ธาตุ ในขณะที่นางเงือกตัวอื่นจะใช้ได้เพียงแค่ธาตุเดียวโดยที่ก่อนหน้านี้อควาเรียเป็นนางเงือกที่ถูกดูถูกว่าเธอไม่เหมาะแก่การมีพลังธาตุใดๆ แต่ต่อมาก็มีเหตุการณ์ที่กองขยะมหึมาได้ลอยมาปกคลุมท้องทะเล ชาวเงือกอธิบายว่า Power Keeper เท่านั้นที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ บาร์บี้จึงเผยว่า Power Keeper มันคืออควาเรียทำให้ชาวเงือกตัวอื่นๆต่างส่งพลังของพวกเขาไปที่อควาเรีย และเธอก็ได้ใช้ความสามารถที่เพิ่งค้นพบนี้เพื่อกำจัดเกาะกองขยะไปไม่ให้มันมาทำลายอาณาจักรแปซิฟิกา
เดี๋ยว ฉันเหรอ
ฉันเฝ้าดูเธอมาตลอดการผจญภัยครั้งนี้ ไม่มีใครที่กล้าหาญและแข็งแกร่งหรือห่วงใยเท่าเธอ ฉันสัมผัสได้ เธอมีพลังอยู่ภายในตัว
อันดับที่ ห้า ทัมเบลีนา จาก Barbie Present Thumbelina
แต่ทวิลเลอร์บีตัวหนึ่งมีลักษณะพิเศษที่ไม่ขี้อาย ชื่อเธอคือทอมเบลีนา และเธอก็กล้าหาญที่สุดในกลุ่ม
ซัมเบลีนาเป็นจิวเวลเลอร์บีที่ใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านจิวเวลเลอร์บีซึ่งซ่อนอยู่ท่ามกลางป่าเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ซัมเบลีนาเป็นตัวละครที่ยืนหยัดในสิ่งที่เธอเชื่อ บาร์บี้บรรยายว่า เธอเป็นผู้ที่กล้าหาญที่สุดในบรรดาทวิลเลอร์บี เธอเป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นและเข้ากับคนได้ง่าย พลังของเธอสามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าต้นไม้ เพียงแค่การถูตรงบริเวณฝ่ามือ แล้วก็จะมีผงวิเศษลอยออกมาเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเหล่าพืชพันธุ์ เธอยังคิดค้นปีกจำลองที่ทำจากกลีบดอกไม้ เพื่อช่วยให้เธอสามารถบินได้อีกด้วย เธอยังมีทักษะในการออกแบบของใช้ของเธอ มาใช้ร่วมกับพลังของเธอเพื่อสร้างเป็นของใช้ที่ทำจากพืชพันธุ์ได้อีกด้วย
มันเหลือเชื่อจริงๆ เธอทำยังไง ฉันเคยลองทำทุกอย่างเพื่อให้ต้นไม้มีชีวิต นั่นลูกเบอร์รี่เหรอ ใช่ พิสูจน์สิ <laughs> มานี่มาน้อย
อันดับที่สี่ Iris จาก Barbie ใน Mermaid Tale ทั้งสองภาค
อย่า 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 อย่าโอ้โอ้อย่าโอ้โอ้
เอริสเป็นพี่สาวของราชินีคาลิซา ในตอนที่คาลิซายังเป็นเด็ก เอริสเป็นนางเงือกคนเดียวในราชวงศ์ที่ไม่สามารถสร้างพลังเมเรียได้ ทำให้เธอไม่ได้สามารถที่จะทำหน้าที่ผู้ปกครองได้ หลังจากผ่านไปหลายปี เอริสก็โค่นบัลลังก์คาลิซา เธอปกครองโอเชียนาเป็นเวลา สิบห้า ปี ด้วยความเห็นแก่ตัวและความอยุติธรรม มหาสมุทรเริ่มป่วยเนื่องจากเมเรียที่คาลิซาสร้างขึ้นนั้นไม่แข็งแรง เพราะคาลิซาสร้างมาอย่างไม่มีความสุขและถูกขังไว้ ทุกๆครั้งที่ประชาชนเงือกบ่นหรือทำอะไรที่ไม่พอใจเอริส เธอก็จะใช้พลังของเธอสร้างวังน้ำวนสีแดงขนาดใหญ่ นำผู้เห็นต่างไปยังคุกใต้ดิน จนต่อมาก็มีเหตุการณ์ที่เธอได้ว่ายเข้าไปในวังน้ำวนของตัวเองเพื่อไล่ตามเมริอา แต่เธอกลับออกมาไม่ได้ เธอจึงถูกวังน้ำวนของเธอ พาเธอไปขังไว้ที่จุดลึกสุดของทะเล เธอได้ใช้ช่วงเวลาที่เธอถูกขังนั้น ฝึกฝนพลังใหม่ ซึ่งเป็นพลังในการเนรมิตฝันร้ายของศัตรูให้กลายเป็นจริงขึ้นมา จนเมื่อเธอหลุดออกจากวังน้ำวน เธอจึงใช้มันไปขัดขวางพิธีกรรมการเปลี่ยนกระแสน้ำ โดยเธอสาดพลังใส่นางเงือกตัวอื่นๆ ให้ต้องเผชิญกับฝันร้ายของตัวเอง แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิม เธอก็ถูกพลังใหม่ของเธอวกกลับมาที่ตัวเอง ซึ่งฝันร้ายของเธอก็คือ การที่เธอมีขาเหมือนมนุษย์
ไม่ ข้าว่ายน้ำไม่ได้ หางข้า หนักมากเลย ไม่
ฝันร้ายของเจ้า กลายเป็นจริง
อันดับที่ สาม เจ้าหญิงอเล็กซาจาก Barbie and the Secret Door เธอเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรแห่งหนึ่งผู้ขี้อายและขาดความมั่นใจในการกระทำหน้าที่ของราชวังทำให้เธอหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวของเทพนิยายและเวทมนต์ จนต่อมาเธอได้ค้นพบว่ามีประตูพิศวงที่สามารถเชื่อมต่อจากปราสาทไปยังดินแดนเวทมนต์ที่ชื่อว่าซินเนียที่นั่นเธอค้นพบว่าเธอสามารถใช้เวทมนต์เสกสิ่งต่างๆผ่านคาถาของเธอได้ แต่ทว่าพลังของเธอก็ยังไม่แข็งแรงมากพอที่จะสามารถช่วยเหลือเหล่านางฟ้าและนางเงือกที่ถูกเจ้าหญิงชั่วร้ายขโมยเวทมนต์ไปได้ จนเมื่อต่อมาอเล็กซ่าได้เผชิญหน้ากับเจ้าหญิงวายร้าย เธอจึงใช้ความมีไหวพริบของเธอกอบกู้เวทมนต์ที่ถูกขโมยคืนไปให้กลับมา เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้อเล็กซ่าเป็นเจ้าหญิงที่มีเวทมนต์ออกมาจากตัวของเธอเองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งคาถาอีกต่อไป พลังที่เธอมีนั้นสามารถกอบกู้เวทมนต์ให้แก่สิ่งมีชีวิตในเทพนิยายต่างๆได้ เธอสามารถทำให้นางเงือกได้หางคืน เธอสามารถทำให้นางฟ้าได้ปีกกลับคืน รวมถึงอาณาจักรทั้งหมดให้กลับมามีเวทมนต์อีกครั้งหนึ่ง อันดับที่ สอง เจ้าหญิงกาเซียล่าจาก Barbie A Fairy Secret เป็นเจ้าหญิงแห่งลอสแองเจลิส เป็นนางฟ้าที่มีความปรารถนาต่อความรักอย่างแรงกล้า โดยเฉพาะเมื่อเธออยู่ภายใต้อิทธิพลของยาเสน่ห์ ที่ซึ่งเธอถูกวางยาเสน่ห์โดยนางฟ้าคนรับใช้ของเธอ เพื่อให้เจ้าหญิงหันไปหลงรักเคนแฟนหนุ่มของบาร์บี้แทน ทำให้เธอเปิดประตูมิติไปที่โลกมนุษย์ เพื่อลักพาตัวเคนมาที่อาณาจักรลอสแองเจลิสเพื่อที่เธอจะได้แต่งงานกับเคน แต่โชคดีที่เธอได้ถูกรักษาด้วยยาถอนพิษโดยการช่วยเหลือจากบาร์บี้และราเควล โดยเจ้าหญิงกลาเซียล่านั้นอารมณ์ของเธอมีความทรงพลังอย่างมาก และจะรุนแรงขึ้นเมื่อเธอโกรธ เห็นได้จากช่วงที่เธออยู่ภายใต้ฤทธิ์ของยาเสน่ห์ พลังของเธอสามารถแช่แข็งผู้คนได้ เธอสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของบุคคลให้อยู่ภายใต้มนต์สะกดนี้ได้ เมื่อเธอต้องการโจมตี เธอก็สามารถสร้างลูกบอลพลังงานสีชมพู และเธอยังสามารถสร้างกรงทรงกลมได้ โดยที่กาเซียล่าบอกว่ากรงที่เธอสร้างขึ้นนั้น สร้างมาจากความโกรธของเธอล้วนๆ เธอสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของกรงได้ด้วยมือของเธออย่างง่ายดาย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม การให้อภัยสามารถทำลายมนต์สะกด และพลังของเธอยังสามารถทำให้ผู้คนพูดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการจะพูดได้ด้วย ซึ่งเป็นการพูดในสิ่งที่เธอต้องการจะให้เป็น
พอแล้ว เจ้าโกหก เจ้ากับเพื่อนของเจ้า ข้าเคยไล่เจ้ามาแล้ว คราวนี้เจ้าต้องเจอกับพลังสูงสุดของข้าบ้างละ
หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปการจัดอันดับตัวละครจากภาพยนตร์บาร์บี้แบบนี้ ผมขอแนะนำคลิปการจัดอันดับ สิบห้า บทบาทที่ดีที่สุดของบาร์บี้ คลิปจัดอันดับตัวละครพระเอกจากบาร์บี้ และที่แนะนำก็คือคลิปรวบรวมอาณาจักรเทพนิยายจากภาพยนตร์บาร์บี้ทุกที่ไว้ในคลิปเดียว ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ อย่าลืมไปรับชมกันนะครับ อันดับที่หนึ่ง โกเทล จากบาร์บี้ as Rapunzel
งั้นคอยดู
โกเทลเป็นแม่มดที่แข็งแกร่ง เธอลักพาตัวเจ้าหญิงที่ชื่อว่าราพันเซล มาขังไว้ที่คฤหาสน์ของเธอ เธอซ่อนราพันเซลไว้ที่หอคอยของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ราพันเซลได้ใช้พู่กันวิเศษเพื่อหลบหนีจากโกเทล โกเทลเป็นคนที่เกลียดคนโกหกที่สุด เธอมีความโหดร้าย เจ้ากี้เจ้าการโหดเหี้ยมรุนแรง ใจแคบ และน่าซื่อใจคด โกเทลเป็นแม่มดที่ทรงพลังมาก มีความสามารถในการใช้เวทมนต์อย่างน่าทึ่ง เพราะเธอใช้เวทมนต์ที่ชั่วร้าย เวทมนต์ของเธอมีพลังในการสามารถทำลายล้างได้เลย เธอใช้มาทำลายภาพวาดสุดที่รักของราพันเซลบนผนัง และยังทำลายพู่กันของเธออีกด้วย แถมเธอยังใช้พลังนี้ตัดผมของราพันเซล โดยเป็นการใช้เวทมนต์เพียงปลายนิ้วแทนกรรไกร อย่างไรก็ตาม พลังที่โดดเด่นที่สุดของเธอก็คือ เวทมนต์สุดท้ายที่เธอร่ายบนหอคอยเพื่อกักขังนักโทษที่พูดโกหก ซึ่งแทนที่มันจะขังราพันเซลได้ แต่มันกลับไม่สามารถขังได้เพราะราพันเซลไม่เคยโกหก กลับกันมันกลับขังโกเทลไว้แทนเพราะโกเทลโกหกมาตลอดชีวิตของเธอ นอกจากนี้เธอยังมีพลังปล่อยสายฟ้าโจมตีคู่ศัตรูเธอได้ โกเทลยังสามารถซ่อนคฤหาสน์ทั้งหมดของเธอได้ด้วยการเสกกำแพงเวทมนต์ล้อมรอบเพื่อป้องกันไม่ให้ใครก็ตามมาค้นพบเธอหรือราพันเซลได้ และก็โชคดีที่มนต์สะกดเหล่านี้ได้หายไปหลังจากที่เธอถูกขังในหอคอยตลอดกาล
โอมหอคอยหอคอยรับใช้ข้า อย่าปล่อยนักโทษที่พูดโป้ปดให้ออกมา เมื่อข้าร่ายคาถานี้ออกไป คำสาปร้ายจะอยู่ยั้งไม่มีทางลบเลือนได้ <laughs>
แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการจัดอันดับผู้พิเศษที่มีพลังมากที่สุดของภาพยนตร์บาร์บี้ คุณผู้ชมชอบตัวละครไหนบ้างในการจัดอันดับนี้ สามารถแบ่งปันได้ในคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม